เอาละครับมาต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะได้รูปแบบนี้มาแล้วกลายเป็น3คูณกับ2ส่วน1นะครับมาจากอะไรมาจากการเปลี่ยนรูปร่างนะครับจากการหารให้เป็นการคูณให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยว่าหลักการหารนั้นมันต้องเปลี่ยนเป็นการคูณก่อนเราถึงจะหาคำตอบได้ โอเคนะครับเพราะนั้นในเมื่อเราเปลี่ยนแล้วเป็นไงครับสังเกตคืออะไรมันก็กลับกลายเป็นเรื่องของการคูณซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วถูกไหมครับในก่อนหน้านี้เพราะนั้นเนี่ยง่ายแล้ว เราเข้าใจแล้วเพราะนั้นทำไงต่อครับ เราก็จะได้เป็น3คูณ2ส่วน1ก็กลายเป็นรวบครับเป็น3คูณกับ2ทั้งหมดส่วนด้วย1เพราะนั้นคำตอบมาเท่าไหร่ครับ3 2ได้6ส่วนด้วย1เพราะนั้นแสดงว่า6ส่วน1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อะไรส่วนด้วย1มีค่าเท่ากับตัวเองเพราะนั้นกลายเป็น6โอเคนะครับเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือจึงกลายเป็น6แล้วเราลองสังเกตนะครับตัวเลขเท่ากันกับข้างบนไหมที่เราพิจารณาตอนแรก กับรูปที่เราแบ่ง6รูปไหมครับ6รูปถูกไหมเพราะเราแบ่งทีละครึ่งทั้งหมดได้6อัน เพราะนั้นแสดงว่าเราแบ่งริบบิ้นเนี่ยเป็นทั้งหมด6ชิ้น ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น guideline ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ส่วนของโจทย์ปัญหาและ โจทย์ข้อถัดไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มโจทย์ข้อนี้กันก่อนนะครับเราสังเกตเห็นนะครับครูแบ่งเป็น2ฝั่งเพราะนั้นเนี่ยจะได้ทำได้เยอะขึ้นได้ทำได้เร็ว ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการทำเริ่มแรกคืออะไร เหมือนเดิมทุกครั้งครับเราจะต้องเขียนวิธีทำก่อน เขียนเสร็จแล้วต่อมาครับเหมือนเดิมครับอาจจะลอกโจทย์ก่อนครั้งหนึ่ง6หารกับ2ส่วน3เสร็จแล้วทำอะไรครับทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนรูปร่างครับเปลี่ยนรูปร่างมันก็เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเฉพาะตรงส่วนนี้ครับดูก่อนตรงไหนคือเครื่องหมายหารเพราะนั้นถ้าเป็นหารเศษส่วนต้องดูโจทย์ด้วยนะครับว่า ทั้งหมดนี้ เป็นเศษส่วนหรือเปล่าถ้าเป็นจำนวนนับกับจำนวนนับ ก็แสดงเป็นเลขธรรมดาอันนั้นเราหาปกติได้เลยหารได้เลยนะครับปกติแต่ถ้าเป็นเศษส่วนเราจะต้องใช้หลักการก่อนก็คือการ เปลี่ยนเครื่องหมายหาร แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเป็นตรงกันข้ามนะครับ ก็เป็น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงเราก็จะได้เป็น6เปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเพราะนั้นได้เป็น3ส่วน2โอเคนะครับทีนี้มาต่อในส่วนของโจทย์แล้วเราทำอะไรต่อล่ะเราก็หาตอบครับเพราะนั้นเนี่ย6คูณกับ3ส่วน2 เมื่อเปลี่ยนแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการรวบปกติครับก็กลายเป็น6คูณ3ทั้งหมดส่วนด้วย2พอถึงตรงนี้แล้วเป็นไงครับเราสังเกตว่าเราสามารถใช้วิธีของการคูณได้เลยซึ่งอันนี้ครูเคยสอนไปแล้วเป็นไหม เป็นไงครับข้อนี้แสดงว่าข้อนี้ทำได้กี่วิธีหลังจากตรงนี้แล้วจะทำได้ประมาณ2วิธี วิธีหนึ่งคืออาจจะเป็นการตัดเห็นไหมครับตัดเลย2ตัด6เหลืออะไรครับ เหลือ3ถูกไหม ตอนนี้เหลือ1 3คูณ3ได้9เห็นไหมครับ9ส่วน1เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จึงกลายเป็น9โอเคนะครับ หรือใครอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือทำอะไรครับเอา3ไปคูณ3ก่อนใช่ไหมผู้ผิดไม่ใช่เอา6ไปคูณ3ก่อนถูกไหมครับไปนะอะไร6 3 18 18ไปหาร2เหลือ9คำตอบคือ9เห็นไหมครับเท่ากันเพราะนั้นเนี่ยบอกแล้ววิธีการคิดแตกต่างกันนิดนึงได้แต่สุดท้ายแล้วคำตอบจะเหมือนกันถ้าหากวิธีการขั้นตอนการทำของเราถูกต้อง